ขุมทรัพย์ลีน่า ลลินามาหลังอั้มพัชราภาแต่รวยไม่น้อยหน้าว่าที่สะใภ้คนอื่น เรียกได้ว่าหลังจากที่ไฮโซโพกประธานวงพรประภาต้องกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังแยกทางกับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาล่าสุดได้ฉลองวันเกิดแบบไม่เหงา เพราะมาแบบพร้อมหน้าครอบครัว ที่น้องชายทั้งสองคนต่างควงว่าที่สะใภ้พรประภามาด้วยไฮโซนายประนัยพรประภามากับแต้วณฐพรเตมีรักและไฮโซเช้าประคุณพรประภามากับว่าที่สะใภ้เล็กลีน่าลลินาชูเอตเรียกได้ว่าลูกบ้านนี้ควงแต่ระดับนางเอกส่วนใครจะเป็นคนมาดามใจพี่ชายคนโตคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างไรก็ดีหลายคนก็ให้ความสนใจที่สะใภ้เล็กคนล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็นนางเอกใหม่และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักเธอมากขึ้นว่าเธอเป็นใครโดยลีน่า ลลินาชูเอตนักแสดงหญิงครึ่งไทยแคนาดาเกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 ปัจจุบันอายุ 23 ปีลีน่าได้เปิดเผยว่าเธอเข้ามาสู่วงการบันเทิงเมื่อตอนที่เธออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และได้มีผู้ใหญ่ไปเจอและได้พาเธอมาแคสติ้งโดยคนที่พาเธอไปแคสติ้งก็คือคุณปิ๊กชาญฉลาดทวีทรัพย์ทำให้ลีน่าได้เซ็นสัญญาเขาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 และได้มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือแผนร้ายลงท้ายว่ารักตามมาด้วยละครเรื่องที่นี่มีรักแต่ละครที่เธอแสดงเรื่องแรกได้ออนแอร์คือเรื่องนารีริษยาลีน่าเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากบทปริตาจากละครเรื่องเสน่ห์รักนางซินทางด้านชีวิตครอบครัวลีน่า ลลินาชูเอตมีคุณพ่อเป็นชาวแคนาดาและคุณแม่เป็นชาวไทยมีพี่น้อง2คนโดยลีน่าเป็นน้องสาวคนเล็กและเธอมีพี่สาว1คนโดยตั้งแต่เปิดตัวก็มีภาพหวานมาให้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับลีน่า ลลินาชูเอตนางเอกครึ่งไทยแคนาดาแห่งช่องน้อยสีกับแฟนหนุ่มไฮโซประคุณพรประภาน้องชายคนเล็กของไฮโซโพกพรประภาโดยก่อนหน้านี้วันที่ 26 ธันวาคม 2565 ก็มีภาพหวานๆออกมาให้ชมกันอีกแล้วกับโมเมนต์ที่สาวลีน่าพาไฮโซประคุณไปเปิดตัวฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวอย่างอบอุ่นพร้อมหน้าแถมยังแอบมีโมเมนต์ไปโอบกอดกันสุดน่ารักและร่วมดินเนอร์กันสุดโรแมนติกทางนี้ด้านการศึกษาลีน่า ลลินาชูเอตจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาตินครพายัพมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นหลังจากนั้นลีน่าได้ทำการสอบเทียบม.4 ถึงม.6 แซดปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและลีน่าได้รับการเลือกเป็นจุฬาคทากรรุ่นที่ 11 ในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 73 ประจำปีพ.ศ. 2562 เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว